อ่ะนะครับ ผสมให้เข้ากัน นะครับ แกลบนะครับ ปุ๋ยคอก นะครับ ขี้วัว ดิน นะครับ แกลบนี้จะใส่เยอะ หน่อยนะครับ ให้มัน เอ่อให้ดินมันไม่แน่นนะครับก็ใส่เยอะหน่อยนะครับปุ๋ยคอก กับดินในอย่างละส่วนนะครับ อ่ะ ถุงนะครับ อ่ะตรงนี้เราคลี่ให้มัน เป็นรูปทรงนี้นะครับ อืม นะครับ วางลงนะครับ ตักดินใส่ อันนี้ก็ใช้ดีนะครับนี่ใช้ ผสมตัก ได้จาก แกลลอนน้ำมันเครื่องนะครับ มาใช้ประโยชน์นะอย่างนี้ก่อนนะครับ ตั้งเรียงไว้ก่อนนะครับ ค่อยปลูกทีเดียวพร้อมๆกัน คลี่ออกนะครับให้มุมมันลงอย่างนี้นะครับ นะครับให้มันลงก้นพอดีอย่างนี้แล้วก็วางลง วางอย่างนี้แล้วก็ตักดินใส่นะครับ แทกนิดนึง นะครับ ถ้าเราตักใส่เลยมันจะไม่เป็นรูปเป็นทรงนะครับมันจะยับมันจะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมครับมันเป็นอย่างนี้เราต้องคลี่ออกให้มัน ให้ได้รูปทรงมันนะครับ อย่างนี้ปุ๊บ กดลงนะครับ หลังจากที่เรากรอกดินใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รดน้ำ ให้ชุ่มๆนิดนึงนะครับ แนะนำว่าการย้ายต้นกล้าปลูกนี้นะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ควรจะเป็นตอนเย็นนะครับ แดดอ่อนๆนะครับ หลังจากที่เราย้ายปลูกเสร็จนะครับ ต้นกล้าก็จะได้พักฟื้นอีกนะครับสิบกว่าชั่วโมง สิบสอง สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ก่อนจะได้รับแสงแดดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอกาสในการตั้งตัวได้ก็จะเร็วนะครับ ช่วงที่เหมาะสมคือตอนเย็นนะครับ แดดอ่อนๆอ่ะ ต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นใหญ่ๆเนี่ย ทำเป็นหลุม ขึ้นมาเลย รากเยอะอยู่ นะครับ ขนาดนี้ถุงขนาดนี้ขายตามตลาดเนี่ยสิบห้าถึงยี่สิบบาทนะครับ ถุงเล็กกว่านี้ก็สิบบาท ต่อต้นนะครับ มะละกอ รากเดินแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จริงๆ ถ้าเป็นไอ้หลุมเพาะเล็กกว่านี้ รากก็จะเยอะกว่านี้นะครับ ตัวนี้หลุมมันใหญ่ รากมันยังไม่เต็มนะครับ แต่เท่านี้แหละนะครับ ก็ย้ายปลูกได้แล้ว หรือจะเอาไว้อีกนิดนึงก็ได้ เพราะถาดมันมีขนาดกว้างอยู่นะครับ หลุมมันกว้างอยู่ มันสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ อีกอยู่นะครับ เพราะ หลุมเพาะกว้าง ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ กดลงไป อันนี้มะละกอฮอลแลนด์นะครับ เพาะไว้ ตั้งแต่คลิปที่แล้ว นะครับ ดึงขึ้นมา เอามือก็ได้เอา บล็อกลงไปนะครับ แล้วก็ไปพักไว้นะครับในเรือนเพาะชำเนี่ย ที่ที่มีแสงแดดลำไรนะครับ อย่าให้โดนแสงโดยตรงนะครับ ตอนนี้ต้นยัง ต้องการ การอนุบาลอย่างใกล้ชิดอยู่ตอนนี้นะครับ มันยังไม่แข็งแรงพอเพราะเราเพิ่งย้ายใหม่นะครับ รากเขาเยอะอยู่ อืมนะครับ พยายามให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับกึ่งกลางถุง ตรงกลางนะครับ ตรงกลางตรง ปลูกนะครับ มันได้กลางที่สุดนั่นแหละครับ ขยับไปฝั่งนู้นอ้าวเสร็จแล้วตัวนี้ ตัวนี้มา รากเดินแล้วนะครับ พยายามทำให้ราก ของเขาได้กระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะครับเบาๆนะครับ เพื่อให้เขาตั้งตัวได้เร็ว อย่าลืมว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมในการย้ายต้นกล้าคือช่วงเย็นนะครับแดดอ่อนๆนะครับ แล้วก็เขาก็จะได้พัก แล้วก็จะได้ตั้งตัวได้เร็วนะครับ รากก็จะเดินได้ดีในช่วงเย็นเพราะว่า เขาไม่ได้โดนแดดนะครับ ถ้าลักษณะนี้เราทำช่วงเช้าก็พอได้นะครับแต่ว่าต้องเก็บไว้ในที่ร่มนะครับให้เขาได้ตั้งตัวก่อน ช่วงเย็นอุณหภูมิเขาจะ ไม่ร้อนครับ เหมาะ มันจะเหมาะกว่าเอางั้นเถอะนะครับจะเหมาะกว่า อืมนะครับ ยี่สิบบาทได้สิบสี่ สิบห้าเมล็ดนะครับครั้งก่อนนับได้แค่เท่าไหร่สิบสามนับผิดเป็นนิดนึงนะครับมันไปซ่อนอยู่ อ้าว เมล็ดละบาทกว่าๆมะละกอฮอลแลนด์นะครับ อืม ขึ้นมา วางลงไป กดลงไปนิดนึงนะครับ รากเดินดีมาก มะละกอนี่นะครับ เป็นอาทิตย์หนึ่งถึงจะเห็นงอกนะครับไม่เหมือนกับพวก เอ่อพวกผักนะครับ สามวันสี่วันก็งอกแล้ว อันนี้เป็นอาทิตย์นะครับเจ็ดถึงแปดเก้าวันเจ็ดถึงเก้าวันสิบวันหนุนนะครับ ยังงอกไม่ครบเลย ครับนานอยู่นะครับ ถ้าเป็นผักสลัด ผักบุ้งสามถึงห้าวันก็เห็นแล้วครับ อันนี้ยังไม่เห็นเลยสามถึงห้าวันยังไม่เห็นว่าจะมีต้นงอกเลยเมล็ดที่งอกออกมาเลยเป็นต้นเลย แล้วก็จะเพาะอีกนะครับ เพาะอีกของเป็นแขกดำนะครับ เอาไว้ตำส้ม ตายไปหนึ่งต้นนะครับนี่ ยอดขาด สงสัยแมลงหรือ ไก่จิก อ่ะเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะครับ ใช้ตัวนี้รดนะครับ เบาๆ ชุ่ม นะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะ ดีนะครับ ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะครับ เมฆเยอะ อุณหภูมิก็น่าจะไม่ร้อนนะครับ อุณหภูมิน่าจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เก็บนะครับเอาไว้เก็บไว้ในร่ม ก่อนนะครับ สักคืน พ้นคืนไปแล้วค่อยเอามาไว้ในที่ที่มัน มีแสงรำไรนะครับ แต่ถ้ามีเรือนเพาะชำก็เก็บที่เรือนเพาะชำได้เลยครับ ไม่มีเรือนเพาะชำก็เอาหาที่ร่มๆนะครับ วางไว้ก่อนให้เขาตั้งตัวก่อน ฮอลแลนด์นะครับนี่ ถุงขนาดนี้ยี่สิบบาทนะครับนี่ แต่เมล็ดแพงมากนะครับเมล็ดตกไปบาทกว่าๆนะครับ ขายยี่สิบบาทได้เท่าไหร่ครับนี่ สองร้อย หกสิบหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบถุงเท่าไหร่ครับ สองร้อย หกสิบบาท นะครับ อ่ะนี่ฮอลแลนด์นะครับ แต่ที่เขาขายในตลาดถุงไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอกครับถุงเล็กๆถุงละสิบบาทต้นละสิบบาทนะครับ เราก็เลี้ยงไปอีกสักพักหนึ่งนะครับให้เขาเจริญเติบโตก่อนนะครับ ก็ย้ายลงแปลงปลูก หรือใครจะ ขายก็ได้นะครับ ราคาขึ้นอยู่กับขนาดของต้นนะครับ ใหญ่ก็แพงขึ้นนะครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวหาที่เก็บก่อน อ่ะเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเก็บไว้นะครับ ไม่มีที่เก็บเก็บในบ้านก่อนแล้วกันนะครับข้างนอกบ้าน ใส่ถาดเก็บไว้นะครับนี่ สวยอยู่นะครับ สวยนะครับมะละกอครับ อ้าวนะครับเศษอยู่สามต้น ตะกร้านี้ใส่ได้สิบต้นนะครับ สวยนะครับ ใครสนใจต้นละยี่สิบบาทครับอ้าว